ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ นะวันนี้พี่กันตรีจะพามาชมบอนสีอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ พอดีเมื่อวานลืมรดน้ำนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่า แค่ไม่รดน้ำแค่วันเดียวนะเรามาดูนะคะเฉาเลย นะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนแล้วก็ประกอบกับบอนสีก็จะทิ้งใบเนาะเพื่อนๆเนาะ แค่เราไม่รดน้ำแค่วันเดียวนะเพื่อนๆลองมาดู เฉาเลยนะคะเพื่อนๆต้องรีบรดนะคะรีบรดทันทีเลย นะคะเฉาเลย เพราะฉะนั้นน้ำมีความสำคัญนะคะเพราะช่วงนี้บางที่อากาศร้อน ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ เนี่ยใบตกนะคะใบตกก้านตก นะคะ ต้องรีบรดทันทีเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดูเนาะ ไม่รดน้ำแค่วันเดียวเป็นเรื่องเลย นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่แค่วันเดียวเนาะ แค่วันเดียวก็ดูนะคะก้านตกแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นน้ำมีความสำคัญนะคะไม่รดน้ำแค่วันเดียวเป็นเรื่องเลยนะเพื่อนๆถ้าจะให้ดีก็คือรดเช้าเย็นเลยนะคะ อันนี้เมื่อวานไม่ได้รดตอนเย็นก็ไม่ได้รดนะคะ ก็เลยบอนสีก็เลยตกนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ก้านตกเลยนะเพื่อนๆลองมาดูเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนสังเกตดูว่า น้ำที่เรารดไปนะคะแล้วก็ ถาดรองก็จะแห้งด้วยเนาะ พอถาดรองแห้งเขาก็ไม่มีน้ำเลี้ยง นะคะไม่มีน้ำเลี้ยงก็เลยเหี่ยวไปเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็คงจะฟื้นละเนาะเพราะตอนนี้ให้น้ำไปแล้ว ก้านตกก้านตก ก้านตกใบร่วง แต่ว่าโชคดีที่ว่าเนี่ยนะอีเหนานี่เป็นบอนที่แข็งแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆก้านก็แข็งแรงใบก็แข็งแรง นะขาดน้ำก็ยังไม่เหี่ยวเนาะขาดน้ำก็ยังไม่เหี่ยว นะ อันนี้หนุมานอมพลับพลานะคะ อันนี้ก็แข็งแรงอยู่เนาะขาดน้ำก็ยังไม่เหี่ยว อันนี้ พี่ง้อถอดรูปนะคะพี่ง้อถอดรูปก็แข็งแรง แต่อีเหนานะพี่กันตรีชอบมากเลยเพราะว่าก้านเขาแข็งแรง ใบก็หนาใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แข็งแรง ก็ยังสวยนะคะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็แข็งแรงนะคะ เพชรพันล้านก็แข็งแรงนะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรเนาะ เพชรพันล้านก็แข็งแรง นี่ก็สวยนี่ก็แข็งแรงนะคะม่วงชมพูม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆม่วงมงคลใบหนา ม่วงมงคลนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดนะคะช่วงนี้ก็น่าจะรดเช้าเย็นเลย รดเช้าเย็นเลยนะคะเพื่อนๆจะทำให้บอนสีของเราชุ่มชื้น อันนี้ก็น่าจะประมาณ2 วันอะ2 วันที่ไม่ได้รดนะคะก็รู้สึกว่าเขาจะเฉาเฉา เฉาเฉาไปนิดนึงนะคะก็เลยตอนนี้รดไปแล้วนะคะ น้ำมีความสำคัญเลยนะคะช่วงนี้การดูแลบอนสี รดเช้ารดเย็นเลยนะคะ อันนี้ชายชนของเรา ชายชนนะคะก็สวยนะคะ อันนี้เพชรพันล้าน น้ำอย่าให้ขาดนะคะเพื่อนๆ ทางที่ดีก็คือรดเช้ารดเย็นเลย ถ้าขาดเป็นเรื่องเลยนะเพื่อนๆนะคะ ขาดเป็นเรื่องเลย สวยงามนะคะยังสวยงามอยู่ยังแก้ได้ทัน เนาะ แค่ว่าก้านเขาตก ก้านเขาตกดูนะคะ ก้านตก รู้สึกใบก็เหี่ยวๆเนาะเพื่อนๆเนี่ยใบเริ่มหัก ใบหักก้านตก